สวัสดีครับ สวัสดีครับผมช่างอาร์ตจากร้าน Smile IT นะครับ วันนี้มีตัวนี้ครับ macbook Non Touchbar นะครับ อาการก็คือมันเปิดไม่ติดนั่นเองนะครับ กระแสนะครับมันจะขึ้นอยู่ที่ประมาณแค่สัก ตัวนี้กินไฟ 20 โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสเนี่ยปกติจะต้องขึ้นประมาณสัก 0.5 นะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับ กระแสมันจะขึ้นอยู่ที่ประมาณสัก 0.04 นะครับ ผมกลับหัวกัน เราลองมาเช็คตัวไฟกันนิดนึงแล้วกันนะครับ เปิดโหมดโอห์มนะครับ จิ้ม ดูสิครับว่ามี ลายไหนผิดปกติไหม เดี๋ยวลองมาดูลาย 5 โวลต์นะครับ นี่ นะครับ 5 โวลต์ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ อันนี้ลงกาวนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะลายนี้ เดี๋ยวเรามาพลิกบอร์ดดูนะครับ พลิกบอร์ดมาดูเนี่ย มีตรงนี้นะครับเนี่ยมันมีอุปกรณ์ที่แตกหักอยู่นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเอา มิเตอร์มาจิ้มดูนะครับ จะเจอว่ามันลงกราว เนี่ยครับ เห็นไหมฮะลงกาวเลยทั้งสองฝั่งนะครับ นี้นะครับหลังจากเราเจออุปกรณ์ที่มีปัญหาแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาถอดตัวอุปกรณ์ที่มัน ช็อตเสียหายกัน เดี๋ยวเรามิเตอร์มาทำการเช็คดูนะครับ ว่าตัวเมนบอร์ดมันหายช็อตหรือเปล่า นี้หายช็อตเรียบร้อยแล้วนะ ขึ้นเมกะโอห์มเลย ก็เดี๋ยวเราจะเอา อะไหล่ มาเปลี่ยนใส่กัน แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไป เช็คดู เดี๋ยวหมุนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาแล้วครับมาแล้วติดแล้ว ขึ้นไป 1.9 นะครับ ขึ้นไป 2.1 ใช้ได้แล้วครับตัวนี้ Non Touch Bar นะครับ อาการเปิดไม่ติด เจอในส่วนของลาย PB Bus นั่นเองนะครับ ที่มี C แตกอยู่นะครับ ใช้ได้นะครับ แบตเตอรี่หมดเลยนะครับ 0% ก็สำหรับคนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ ผมช่างฮาประจำที่สำนักงานที่ออฟฟิศตรงข้ามเมกะบางนานะครับใครที่ต้องการงานด่วนก็แวะมา ให้ผมช่วยดูให้ได้นะครับ แล้วก็นั่งรอได้เลย ส่วนใครที่ไปที่สาขานะครับ มีที่เมกะบางนา Terminal Asok แล้วก็ Union Mall Terminal Asok Union Mall ก็สามารถซ่อมรอรับกลับได้เลยนะครับ ยังไงก็ลองแวะเข้ามาใช้บริการดูนะครับ วันนี้ผมช่างฮาร์ทนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ